ต้องบอกว่านำลิ้วกันเลยทีเดียวครับพรรคประชาชนครับวันนี้ครับสวนดุสิตโพลฮะเปิดเผยผลการสำรวจการเลือกตั้งครับ หากมีการเลือกตั้งณวันนี้นะฮะประชาชนจะเลือกพรรคไหนมากที่สุดครับ หนึ่งฮะพรรคประชาชน ยี่สิบสามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ยังไม่ตัดสินใจ ยี่สิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ พรรคภูมิใจมาเป็นอันดับสองนะฮะ สิบสี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับตามมาอันดับที่สามนะฮะพรรคเพื่อไทย สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยแพ้พรรคภูมิใจไทยเฉยเลยนะฮะ พรรคที่ห้าพรรคพลังประชารัฐ สิบจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับพรรคอื่นๆ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับกันไปครับโอ้โหนี่นะฮะทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะฮะโอ้โหนี่ฮะมหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่อง ความคาดหวังต่อพรรคการเมืองไทยในวันนี้ฮะพบว่าบทบาทของพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลที่ประชาชนยังเห็น มากที่สุดคือทำงานเชิง บทบาทของพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลที่ประชาชนอยากเห็นมากที่สุดคือทำงานเชิงรุกแก้ปัญหาจริงตรวจสอบได้ เจ็ดสิบห้าจุดยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่บทบาทของพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่อยากเห็นคือตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างตรงไปตรงมาและสร้างสรรค์ หกสิบแปดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่อยากให้พรรคการเมืองไทยปรับปรุงมากที่สุดคือความโปร่งใสและซื่อสัตย์ หกสิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับหากมีการเลือกตั้งณวันนี้เลือกพรรคประชาชน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือพรรคภูมิใจไทย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และยังไม่ตัดสินใจอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับพรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับที่สามครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับนี่นะฮะผลโพลล่าสุดครับ